ในกรณีชุดนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ การรับประกันของผมชุดลูกปืน การรับประกันนะครับ ก็จะมีชุดลูกปืนหรือชุดห้องเสื้ออัดนะครับ 6 เดือน นับตั้งแต่กันยาถึงคือภายใน 6 เดือน ไม่ว่าถ้าเกิดในกรณีลูกปืนแตก หรือสึกหรอไม่ว่ากี่ครั้ง ผมก็จะส่งมาให้ทางที่เอาไปให้ร้านเขาต่อได้ ในการเอาออกเราก็ขันน็อตพวกนี้ครับ จะมีน็อตหมดทุกตัว แล้วก็ผมก็จะมีคู่มือให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปให้ร้านเขาต่อเพื่อจะให้ใส่ลูกปืนใหม่ ไม่ยากครับถอดง่าย
อ่าฮะ
แล้วเราต้องอัดจระบีทุก1 เดือนนะครับ หรือสัก ถ้าเราทำงาน
Therefore I give you info นะคะ
บ่อยๆ เราก็ลองดูว่ามันมีการหมดไหมจริงๆก็หนึ่งเดือนจระบีอัดตรงนี้
You want I talk to him เหรอ
นะครับ จะมี1จุดครับ แล้วก็เกียร์ใช้น้ำมันเกียร์นะครับ
Yeah.
เบอร์140น้ำมันเกียร์เราเคยเห็นเนาะยี่ห้อ เท
Yeah, I have, yeah.
นั่นแหละ ส่วนมอเตอร์
But you want something him
ภายใน 1 เดือนถ้ามีปัญหาอย่างเมื่อกี้นี้ถ้าแกะพี่ก็ลืมอธิบายมันจะมี2ลูกสีฟ้ากับสี
อืมอืม I talk to him I said I want ice <laughs> Ice wine.
ขาว นะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดสึกหรอเดี๋ยวผมแกะออกมาใหม่ก็ได้
Yeah.
อันนี้เหมือนกันนะครับเกียร์ใช้เบอร์น้ำมันเกียร์เบอร์140นะ อันนี้ก็ปรับได้ถ้ามันหย่อนอย่าให้มันหย่อนมากแล้วจับระยะนี้ไว้
ครับผม
เราสามารถเลื่อนตัวนี้ เพียงแค่ไขน็อต
ค่ะ
4ตัวแล้วก็ดันนะครับ ก็ตัวนี้เขาเรียกยอยนะครับเพื่อเป็นตัวต่อกับ
เหรอ You give info own complete what can make นะ
มอเตอร์
เอาว่าป้าป้าอัดวิดีโอเลยลูกอัดอยู่ เพราะว่าเวลาเราบ่รู้จักอีหยังเราก็ต้องเบิ่งวิดีโอก่อน
มอเตอร์ตัวนี้สำคัญ จะมี
เอาบ่
ที่เราเห็น เนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาเรียก capacitor นะครับ จะมี clamp เขาเรียก clamp run กับ clamp start คือถ้าเกิดไฟตกอย่างที่กรณีที่ผมกำลังจะพูดอยู่เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงถ้าไฟตกบ่อยๆ หรือทำให้เครื่องมีปัญหาคือการติดขัด บ่อยๆ ตัวนี้มันจะเกิดอาการร้อนและบวม เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้แต่ภายใน1 เดือนถ้ามันมีปัญหาที่จะส่งมาให้คืนคือเราต้องจำตัวนี้ให้ได้นะครับ ตัวนะตัวที่พี่เห็นละไฟอ่ะ คือมันอยู่ยังไงเราก็ใส่กลับไปอย่างนั้น ตัวนี้คือ overload overload คือตัวป้องกันมอเตอร์ไหม้ตัวนี้เป็นทองแดงแท้นะครับ ก็เขียนมอเตอร์ ทองแดง100%คือถ้ามีการที่ว่าไฟตกไฟเกิน มันจะไม่หมุน เราก็มากดตรงนี้
อืม
นึกออกใช่ปะ
ครับผม
กดตรงนี้ทีนึงแล้วก็ลองเปิดใหม่
ฟ้า
นั่นแหละ อันนี้ป้องกันตัวทองแดงไหม้ นะครับ ก็อย่าลืม ก็อันนี้ประมาณสัก6 เดือนค่อยเติมน้ำมัน น้ำมันเกียร์ก็ประมาณ1 ลิตร นะครับก็ชุดรับประกันก็มีเหมือนกันตัวนี้จะมีเหมือนกันโปรโลเหมือนกันปะ โอเคเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวพี่สอนเรื่องไฟต่อ ไฟเราจะมี 220 นะครับ 220 โวลต์ เราเรียกสายที่มาเนี่ย เราจะเห็นว่าไฟมันมาสองสาย เราเรียก line กับ neutral ไฟเราจะเรียก single phase แค่นั้นเราเอาพื้นฐาน อันนี้คือไฟ 220 โวลต์ เมื่อกี้ผมจิ้มแอมแอมมันขึ้น 230 อันนี้ก็คือเกินก็ดี แต่ถ้าในกรณีถ้าเราใช้ไฟเยอะ แต่นี่น่าจะใช้ได้ ไฟเกินไฟตก ไฟไม่พอก็จะอยู่ประมาณ110 190 ถึง 200 อยู่ประมาณนี้ มอเตอร์มันอาจจะอื้อหมุนไม่หมุน ทำงานไม่เต็มที่อะไรเงี้ยครับ โอเค มาเข้าสู่การแนะนำ การทำถ่านเนาะ อันนี้